ขนาดคุณตา หาปลาหาอันนี้พันเลยยังกินอ่ะโอ้ดึงนะโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ขวดไปขวดจิ้มครับ จึงกระมาบอกกลุ่มนี้ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาอยู่ผจญภัยที่บ้านนอกครับผม พามาหาปลาไหลครับวันนี้คลิปนี้ไปหาปลาไหลนะครับไม่ได้ไปหามิมนะพี่น้อง มันเหนื่อยนะผม มันไม่แทบไม่มีแรงเดินนะครับมันล้าทุกวันครับ หาทำงานแบบเร่งรีบมันใช้พลังงานสูงมากครับผม แล้วก็บอกตรงว่าเหนื่อยมากร่างกายแทบไม่ไหวนะครับผมก็เลย หันมาหาปลาไหลเพราะว่ามันไม่ค่อยต้องเดินอ่ะหามิมไม่ต้องเดิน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 นะครับผมหาปลาไหลมันก็เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยตรงที่ บางทีต้องลงน้ำ หานู่นหานี่ครับแล้วบางทีก็ต้องอันนี้แต่ว่ามันยังพอได้พักบ้างครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันมาเจอหมายนี้ครับโอ้โหมาผมมารอบสองนะครับรอบแรกเนี่ยตอนผมมาเนี่ยผมหาไม่เป็นนะผมก็เดินเฉียดๆแล้วก็บ่นว่าทำไมไม่มีผมมารอบสองนี่พี่น้อง ดูรอยโกยรูเบลเลอร์เลยน่าจะได้ตัวใหญ่ไปหลายตัวเลยครับ แล้วก็มาเจออยู่สองรูพี่น้องไม่รู้ยังอยู่ไหม นะครับผมโกยเจอนะครับ มันอยู่รูข้างๆนะครับ เกรงว่าจะไม่อยู่แต่เดี๋ยวว่าจะใส่ไปดูก่อนครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับ เหมือนจะทำรูหาย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้รูเล็กรูปลาไหลนะครับแต่ว่ารูเล็กแต่ไม่ใช่รูที่ผมเห็น นะครับ รูที่ผมเห็นว่าเจอตรงไหนนะ เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะผมพยายามคำ ข้างล่างเผื่อมีรูปอะไรครับ อันนี้ใช่ด้วยเปล่า อันนี้รูเล็กอันนี้ก็รูปลาไหลครับแต่รูเล็กมากเลยครับ น่าจะอันนี้หรือเปล่าครับ สองรูนี้ครับ ใช่ใช่นี่ครับหนึ่งรูครับผม แล้วก็ สองรูนี้ครับ เนี่ยอยู่ในน้ำครับผมวิธีหาก็บางทีเราต้อง ล้วงเข้าไปในใต้น้ำแบบนี้ครับเนี่ย คลำหาครับผม โหเดินรอยเขาแบบ โอ้โห มีเสียงกุกคักอยู่ข้างในนะเวลาล้วง อ๋อทะลุหากันครับ นั่นเป็นรูปอะไรเนี่ยพี่น้อง นี่สองรูนี้ว่าจะใส่ไว้ครับ เราไปหาที่อื่นนะครับผมเสี่ยงดวงครับผมว่ายังอยู่ไหม นะครับเพราะว่ามีรอยโกยข้างบนนะฮะ นี่ครับ นี่ครับนู่น โหเยอะมากครับผม ไปเดี๋ยวเราใส่เลยครับผมเตรียมเหยื่อไว้แล้วลืมครับ เกือบแล้วครับ ภาวนาให้อยู่นะพี่น้อง ภาวนาให้อยู่ ครับ เย่เข้าไปครับผม เดี๋ยวลึกแค่นี้ครับ อันที่สองครับผม ภาวนาให้มีตัวนะครับ อันที่สองอันที่สอง อันนี้ใช้แทงเนื้อเอานะครับ แทงไปที่เนื้อ แทงไปที่เหยื่อนะครับจิ้มไปที่เหยื่อนิดนึง โอเคอยู่ครับ แต่ว่าผมแย่แบบพี่หันไม่เป็นนะฮะ โอ้โหมีสองรูพี่น้อง รูหนึ่งขึ้นบน อีกรูหนึ่งลงล่างครับเอารูล่างแล้วกันครับ เดี๋ยวได้ไม่ลึกอีก เดี๋ยว ลงนะครับ โอเคครับผม เจอทางเข้าแล้ว ทางลงไปฝั่งข้างหน้านู้นครับ อึ๊บ อึ๊บ ได้แค่นี้ครับผม ได้ลึกแค่นี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะได้ตัวไหมนะครับผม สองอันแรกครับ ไปครับผม เอาละครับผม โอ้มาตั้งหลายหมายพี่น้องมีแต่หมายสู่ปลาทั้งนั้นเลยสู่ใหม่ๆสู่วันนี้นะครับ เสียดายมากเลยก็มาเจอหมายนี้พี่น้อง ยังไม่มีคนหาเลย ยังไม่มีคนหาปลาไหลเลยนะครับแต่เสียดายตรงที่ว่ามีคนเดินย่ำขอบๆแล้วครับ ทำให้รูปลาไหลบางรูผมว่าน่าจะโดนเหยียบแล้วแหละ เดี๋ยวสัก 3-4 วันจะค่อยมาดูเพิ่มอีกทีหนึ่งครับผมแต่ว่า ตอนเนี้ยผมเจอ รูปลาไหล3รูครับผมรูสวย2รูอีกรูนึงใช้ได้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นปลาไหลครับ เห็นอันนี้มันนิดนึงผมว่า อันนี้แต่ว่าดินมันนุ่มมากเลยนะพี่น้องดินมันนุ่ม มันค่อนข้างจะเปราะบางนะผมเพราะฉะนั้น จะเปิดรูมากไม่ได้ครับผมเดี๋ยวเราไป ใส่เลยครับไป เสียเวลาครับไปครับ นี่ครับไม้โอ้มีปลาอยู่นะ ปลาไหลเยอะครับตรงนี้ ดูว่าจะมีตัวสวยๆบ้างไหม เดี๋ยว จัดการตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับรูแรกครับตรงนี้ครับ นี่ฮะ เดี๋ยว เอาเหยื่อมัน โอ้นึกว่าวันนี้จะไม่หมานซะแล้วครับ แย่ไว้2รูนั่นก็ยังไม่ได้ไปดูเลยนะพี่น้องขี่ออกมา ดูสวยเลยครับ ไม่รู้ตัวใหญ่ไหมเดี๋ยว มันเหยื่อใหญ่ไปครับ เหยื่อใหญ่ไปปากปลาไหล ใหญ่ไม่พอก็ ไม่ได้อีกนะพี่น้อง โอเค เย่ครับ ไม่รู้ได้เล็กแค่ไหนพี่น้อง ฮะ ไม่ใช่รูปลาไหลไหมเนี่ยแต่มัน เนียนกริบเหมือนปลาไหลเลยนะ ดูครับดูไปทางนู้นครับ เกือบแล้ว เดี๋ยวแค่ตรงนี้ไม่กินแน่นอนครับ มีน้ำพุ่งออกมาครับผม ปลาไหลครับ มีน้ำพุ่งออกมาด้วย ไม่กล้าแย่ลึกนะครับผม กลัวรูเสียครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปแย่รูที่2ที่3เลยครับ อ้าวตาให้หยังตา หาปลาบ่
จอนขา
โอ้ มาใส่เอียน
เฮ็ดยังไง
ใส่เอียน
เฮ็ดเย็น
หาเอียน หายากอยู่ดินมันอ่อนไหม หายากอยู่ดินมันอ่อน กุยน้อยนึงมันก็ หนีล่ะ โอ้ปลาหลายอยู่นี่เห็นไหม ปลาหลายอยู่นี่ ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ไปหามองพูนน้องจังสิล่ะ ห้อยเขาซอดไหมปลาซิ่ว ลอยเต็มเลย เขาซอดปลาไหลซอดปลาเนี่ย
หาปลาไหลวันที่
แม่นนะครับ
มีบ่จัง
เห็นอยู่ สามหูแต่หูนั่นน่ะซีเมนต์ปลาไหลอยู่น่ะ เห็นได้ขวดนั่นน่ะตา <laughs> นั่นน่ะใกล้ถังตาน่ะ
เนี่ย
บ่นั่นน่ะใกล้น้ำน่ะ คอยใส่ไปแล้วนะขวดนั่นแหละ
ขวดเนี่ย
ครับ เมียไปแล้วมันน้ำมันไหลออกปุ๊บปุ๊บนั่นแหละแม่นหลุดตา เอา เหยื่อโอ้ ลืมเหยื่ออยู่หุ่น เหยื่อได้นิดเดียวครับ เหยื่อได้นิดเดียว ตามมาเบิ้งแล้วเธอนึงแม่นบ่ ก็ยังเห็นห้อยตีน
มาแล้วเชียวนึง
อ๋อเป็นห้อยตีนตา
ว่ามาเอาบักหอย
โอ้ โอเคครับตอนนี้คุณตากำลังหาปลาอยู่นะครับพอดีผมจะกู้เบ็ดกลับนะครับผม แล้วดึงเชือกมามัน ติดนิดนึงครับแล้วพักนึงก็เห็นดิน นี่ขึ้นมาครับผม ผมก็เลยรีบเอาเหยื่อ ใส่เข้าไปครับปวดปลาไหลดึงบบ
ติดไป
ไม่กินต่อครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ดึงแล้วดึงแล้วโอ้โอ้โอ้ <laughs> คือโหดแต่นี่ โอ้โอ้ เห็นไหมครับ อ๋อ ไม่รู้ตัวใหญ่ขนาดไหนครับ ตัวใหญ่ตัวเล็ก ดึงไปแล้วพี่น้อง สนอมสนอม นี่กำลังจะกู้เลยครับ กินเสยตา กินเสย
ที่ทาง
น่าจะไม่แน่ใจครับแต่ว่ามันถึงอันนี้แล้ว
เด็กมันกระจายเบ็ดตึงตัว
บ่ดึงตาโอ้ดึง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  ดึงอยู่ครับตา เดี๋ยวผมจะดึงเลยครับ เสียงดูครับ ดึงเงี้ยวดึงเงี้ยว โอ้ ปล่อยก็ดึงก่อนครับ โอ้ลงลึกเลยโอ้
โอ้มีแต่ขี้เหนียว
ขนาดคุณตา หาปลาหาอันนี้พันเลยยังกินอ่ะโอ้ดึงนะโอ้ โอ้ ขวดไปขวดจิ้มเลยครับ โอ้ขวดจิ้มเลยครับ ขวดจิ้มดินแล้วเดี๋ยวจะดึงเลยครับผมดึงเลยนะครับผม โอ้งามอยู่งามอยู่
ได้ตัว
มาแล้วครับ
หนึ่งตัวดิ
หูบักใหญ่
แล้วซ้ำนี่กำลังกิน
มาแล้วครับแต้มแรกครับของวันนี้ครับ เอาละครับทุกคนครับแวะมาเอาเบ็ดมาดูเบ็ดสองคันนี้นะครับ ที่ใส่ไว้แต่แรกนะ โอ้เบ็ด เชือกไม่ตึงครับผม เชือกไม่ตึง เชือกไม่ตึงครับ แต่ว่าเรียบร้อยไปแล้วแหละ เขาเอาไปแล้ว โอเคก็ได้ตัวเดียวนะครับผม นึกว่าปลาไหลเมื่อกี้ได้ตัวเดียวนะฮะก็พยายามอันนี้แหละ วันนี้ครั้งแรกว่าจะไปหมายนู้นไปสระแก้วอะไรนู่นนะฮะ ไกลจากนี่ประมาณ30 โลได้ครับผมไกลจากบ้านผมนะแต่ว่ากว่าจะเสร็จภารกิจกว่าจะทำนู่นทำนี่ โอ้โหเกือบเที่ยงพี่น้องเกือบเที่ยงผมก็เลย ไม่ได้ไปเลยครับเพราะมันกว่าจะไปถึงก็มันเกือบชั่วโมงอ่ะ ขี่รถมันต้องเขตหมู่บ้านเด็กน้อยเยอะขี่เร็วไม่ได้ครับผม อดเลยนะผมเอาไว้ทริปหน้าเอาไว้ ว่างๆวันไหนไม่มีงานก่อนไม่วันไหนไม่ยุ่งนะครับผม ค่อยว่ากัน วันนี้ก็ได้ตัวเดียวพี่น้อง <laughs> อุตส่าห์เจอหมายดีพี่น้องเอ้ยแย่วันอะไรปุ๊บพอจะแย่อยู่วันสองมีลุงเข้ามาคุณตาเข้ามา อันนี้ครับ ปลาไหลมันก็ตื่นมันก็ไม่กินเลยพี่น้องโอ้โหเสียดายเลยเซ็งเลยครับแต่ก็อ่ะเข้าใจนะเพราะว่า คุณตาเขาก็หากินนะครับผมเราก็หากินก็ไม่ว่ากันครับผมเอาไว้โอกาสหน้าหมายนั้นเดี๋ยวค่อยไปอีกทีนึงครับผมอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ไปบายบ๊ายบายสวัสดีครับ ตัวเดียวมันขนาด